ไปไปไปหาพี่ดาวมา
ไป
ไปเลยไปหาพี่ดาวเลยไป
มา มาขึ้นนักเลงเดี๋ยวมา
บอไป บอไป เฮ้ยน้อยเจ้าเนาะ เออขึ้นตาขึ้นตาตาตา เฮงไม่ไป มา มานี่ ดูแม่ แม่เป็นไรนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ตะกร้าตะกร้าตะกร้าเย็น ตะกร้า เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เห็นแล้วนะมาอุ้ย อุ้ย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 ขามันขาเขาน่ะ ปังยัง ตกจากเตียงมันตกจากนั่นเนาะ โอ้ยต่ำเลยวะ
ขาเอียงตกจากก้อนอิฐน่ะ
โอ้ยเจ้าอีเนาะ มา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  มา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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่นี่มามามานี่นี่
โอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อย วิ่งหนีลูกช้าง ก็ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับก่อนสูงๆก่อนครับก่อนครับ ครับก่อนเร็วหมีไปแล้วหมี นมลาไปใช้หมี นมลาแม่
ครับ ครับ ครับครับครับ
นมลาไปใช้นี่นมลานั่น
ครับ ครับ
นี่นะ ยินเสียงรถไปใจน้อยเนาะ มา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  ไปแล้วไปแล้ว ซ่อนไหมซ่อนไหม โอ้ยเนาะ มันตันตัวอย่างอยู่เนาะ โอ้ยคือดีลีว่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ
ไปแล้วนะคุ้มคอยเมื่อวานเนี่ย
คุณน่ะ คุณน่ะ มาเลยมาเลยครับมาเลยมาเลย
ไอ้ไม่ได้ส้นพองวันอืม
แล้วส้นดี
แล้วคุ้มได้แล้ว
เฮ้ยเนาะ
ไอ้กินไว้ขึ้นรถ
สงสัยเราไปเล่นกับพ่อเสือมาหรือเปล่าได้กลิ่นพ่อเสือแน่เลย
เอาอัน
เออ
พี่ดาวมา
เดี๋ยวพี่ตาเดี๋ยวจัดการอยู่เสร็จพี่ดาวมาจัดการ
จัดการด้วย
เอ้
อยู่
ยเอ้ยเอ้ย ไม่ยังเกาะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อน
เอาเลยเดี๋ยวพี่ดาวมาจัดการ
เออพี่ดาวมาดูพี่ดาวมาดู
ดาวมาดาว
นั่นนั่นนั่นเอาเด้อเอาเด้อ
จัดการคนดาว นั่นไม่เห็นรถเฮาอีก
เดี๋ยววันหลัง
เออเออเดี๋ยวมาแล้วนั่นพี่ดาวห้อง
เดี๋ยวจะยืมรถพ่อเริญมาให้มิ่งลองหัดขึ้นหน่อยมันกินอาหารไปแล้วนี่ เฮ้ยลองขึ้นได้ไหมครั้งที่แล้วขึ้นแค่ขาสองขา
เออดูสีรถพอเด้อ
เออ น่ะเพื่อนน่ะเพื่อนทะเบียนไม่ใช่ทะเบียนยังนี่ ฮะ
มาท่านเลยล้างแค้นอยู่เดี๋ยวพี่ดาวมาล้างแค้นอยู่ในอันนี้
ไล่กุ้มเลยที
อันนี้สวัสดีครับ ครับ
ครับก่อน
เออโอ้ยเก่งแต่ว่า
เออเก่ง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 
เก่งเก่งเออเออครับโอ้รูปหล่อเออโอ้โอ้โอ้บายองครับ
มาย่องมาย่อง
โอ้ย
เอ้าวัดดีขึ้นยังให้การลากินเหรอมียังให้ลากินบ่นี่
คุณกินอ้อยเลยคุณต้องรถ ไปไปไปพี่ดาวมา
ไป
ไปเลยไปหาพี่ดาวเลยไป
มา มาขึ้นนักเลงเถอะมา
บอไป บอไป เฮ้ยน้อยเจ้าเลยเนาะ นี่ละมุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว มุดได้บ่นี่นี่มุดได้บ่นี่
คุณพี่ดาวเนี่ย เดี๋ยวจะพี่ดาวมาเล่นน้ำอยู่ มันแก้มืออยู่ ร้านคุ้มพอนี่ว่านี่
คุ้มตลอดชีพเลยบ่
ลงลงคลิปมือเศร้านี่ฮะ
เด้ลงเสาดีเล่นคุ้มเล่นคุ้มเลยดิ
โอ้แลนน้ำเลยเดี๋ยวมันมาน้ำมา ก้าวมาน้ำมา
ครับก่อนครับไปสวยก่อน ครับ
เอาเก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บผู้ใด
ครับก่อน ไปแล้ว
เอาไว้ไปเอาไปให้น้ำกินแน่
เออไปครบได้หลายแล้ว นี่ เดี๋ยวคนก็เดี๋ยวลงอยู่ที่ว่างอยู่บ้าน
มัดแบบนี้
มัดมาไง
เอาเข้ามัด
เข้ามัด มัดซิซ้ำ
เอาเอาจะรับตาแล้ว
คุณเสีย
ตาครับเออขึ้นตาขึ้นตาตาตา มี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 
ถอยถอยแล้วไปรถต่ำเลยไป
ครับดูแล้วเป็นยังไงอาการครับดูเสียงรถ ไม่เอามิ่งไม่เอา มิ่ง ดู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 เป็นเสียงรถไม่ได้นะครับมิ่งนี่ มิ่ง มิ่งไม่ไป มา มานี่ ดูแม่ แม่เป็นไรนะ เออ เฮ้ย เฮ้ยพ่อ พ่อไป ไปเลย มาไปก็ได้ครับ อะไรมาไปก็ได้พ่อมาไป พูดน่ะ เอ้ยห้อง ไปไปไปหาพ่อไป ไปลูกไปไปไป
นี่นี่ มา เอาบ่นี่เอาบ่
ป่อนเลยป่อนก่อน ครับก่อน ครับก่อนสู้ก่อนคร
ครั
บั
บ
เออไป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  มอไป
เออมาเด้อลูกมาเด้อ
มาลูกมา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  มาเรียกมามา มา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  มิ่ง มามามา มานี่ อุ้ยอะไรไก่ มานี่ ครับก่อนทุกคน
ครับ สวย
ครับก่อนครับ กบลง เออว่าไงมึงผมก็งูนะไหม ครับก่อนครับครับก่อนหัวเย็นครับเย็น พูดสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ อสุดยอดเลยมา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 ไม่เล่นไม่เล่น เวลาขั้นดากก็ชื่อเกาดากก็ชื่อดอก นี่นะน้องนี่นะนี่นะชัดจากบาได้อย่าแบนนี่ เอ๊ะเอ๊ะ มานี่มานี่ มิ่ง
ไปใส่ละวะนะ
มามาลูกมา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  มาเด้อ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  มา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  โอ้ยเห็นไกลมาแต่นี่ อาจจะบ้าอาจจะบ้าเฮ้ย เพื่อนเพื่อนนะโอ้ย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  อันนี้ขัดใจเขาน้อยเนาะ
คักเนี่ยแท้
มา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  เร็วเร็วเร็ว เย็น เย็นมันไล่ไก่นะเดี๋ยวมันไล่ไก่ มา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  มามาไม่ต้องเออมานี่มานี่ มา มานี่ถอยมา มาเร็วมามา มามามา มา อุ้ย มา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  มา มาพี่ มานี่ มานี่มามามา เร็ว
นี่แม่นี่แม่ อ่ะ มา มา มาปะนี่มา ครับ
เอ้ย แต่ว่ากินเสร็จปุ๊บก็หันหลังนี่เคยดูนะเคยดูนะเคยดูนะ มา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  เร็ว มานี่อุ้ยเห็นหมดนั่น โอ้ยเจ้าไอ้เนาะ
หาเรื่องไกล
หนีด้าไก่หนีด้า
นั่น
สั่นละทำไมว่าใส่ผูกขาเดียวนี่ อะไร ฮะ อะไรเป็นไร
เก็บเก็บเก็บตะกร้าออกเนี่ย
เป็นไร เป็นไร อ๋อไป มิสักมัดหนึ่ง
เดี๋ยวกล้วยมาให้กินกิน
อืม มืดมากเลยครับอืมมืดมากเลย มองเห็นไหมครับเอ๊ะ มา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  เร็ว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  มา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  ดูดู เป็นไรได้เนาะเป็นยังครับลูกเพี้ย เป็นยังครับ มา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  อืมไม่ต้องเออดอกมามามา บอไปบอไป บอไปแล้วน่ะมาพี่ มา เร็ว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  มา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  มิ่ง ปวดขาเลยปะนี่ โอ้ ไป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 เข้าบ้านไปลูกไป ไป อืมมาออกมาดอกไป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  ไปไปไป ไป ไป อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เฮ้ยเป็นไรหน่อยเนาะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ